สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมัน แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างมากเลยค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าหุ้นตัวไหนได้ประโยชน์จากการปรับตัวขึ้น และหุ้นตัวไหนจะได้รับผลกระทบ และเราควรจะมองไปยังหุ้นกลุ่มไหนหลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายลงก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ในปีนี้นะคะเราจะต้องจับตาราคาพลังงานและราคาสินค้าโภคภัณฑ์มากขึ้นเป็นพิเศษค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะ จากการที่หลายๆประเทศไม่เห็นด้วยที่รัสเซียโจมตียูเครน ก็เป็นสาเหตุให้ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศทางตะวันตกรวมตัวกันคว่ำบาตรรัสเซียทั้งทางภาคการเงินและภาคพลังงาน ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบในเม็กซ์ปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบ 10 ปีค่ะ ซ้ำเติมให้ปัญหาเงินเฟ้อทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็ปรับตัวสูงขึ้นตามมานะคะทำให้ต้นทุนการผลิตในหลายภาคอุตสาหกรรมปรับสูงขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเติบโตของกำไรบริษัท และส่งผลกระทบต่ออัตราการเติบโต GDP โลกด้วย ถ้าย้อนกลับมามองในประเทศไทยของเราก็อาจจะต้องจับตาในประเด็นที่รัฐบาลอาจจะประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพื่อชดเชยผลกระทบจากเงินเฟ้อและถ้ามองในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงบวกจากการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันจะเป็นกลุ่มที่เป็นพลังงานต้นน้ำนะคะ ซึ่งก็คือหุ้น PTTEP และบ้านปู เพราะว่าเป็นผู้ผลิตโดยตรงของถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาตินะคะ การที่ราคาพลังงานปรับตัวสูงขึ้น ผลประกอบการก็มีความสัมพันธ์โดยตรงต่อราคาพลังงานค่ะในขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบเชิงลบก็คือเขามีต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นนะคะ แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มได้แก่วัสดุก่อสร้าง อันได้แก่หุ้น SCC SCCC EPG กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มพลังงานกลางน้ำ ได้แก่พวกโรงกลั่นนะคะ TOP SPRC BCP ค่ะ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มเกษตร อาหารและเครื่องดื่ม ได้แก่หุ้น CPF TU กลุ่มที่ 4 กลุ่มยานยนต์ AH SAT และกลุ่มที่ 5 กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ KCE HANA ค่ะ และถึงแม้จะมีหลากหลายอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อและการปรับตัวขึ้นของราคาพลังงานนะคะ หากสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนสามารถคลี่คลายลงได้ในทางที่ดี แล้วก็ราคาพลังงานสามารถปรับตัวเข้าสู่สภาวะปกติ หุ้นกลุ่มที่น่าจะฟื้นตัวได้ดีก็คือในกลุ่มของ anti commodity ค่ะ หมายถึงหุ้นที่ได้ประโยชน์เมื่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวลดลงจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวได้ดีค่ะ และหุ้นในธีมฟื้นตัวเหล่านี้ได้แก่ AH AJ BDMS HANA IBL SCGP SCC TOP และ TU ค่ะ และข้อมูลที่เพิร์ทได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ เพิร์ทได้สรุปมาจากบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นแนวทางและประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการทำการบ้านหาหุ้นต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงานนะคะ วันนี้เพิร์ลลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จากการที่หลายๆประเทศไม่เห็นด้วยที่รัสเซียโจมตี จากการที่หลายๆประเทศไม่เห็นด้วยที่รัสเซีย จากการที่หลายๆประเทศไม่เห็นด้วยที่รัสเซียโจมตี ไม่ได้